บ่ขอไปผู้ขอไปเลยเดี๋ยวหนูบอกเพิ่นเองว่าอยู่ในหันละ
โอเค
บอยมันมันสิว่าหัวนั่น
บ่ขอไปติบ่บ่ไหวอ่ะ ไปไปน้ำกัน ไม่ขอบ่ไหว
มันบ่ได้ปีน
อาจารย์ตัวดูแท้
วัดถ้ำนะครับ
ใครกลัวที่แคบไม่แนะนำนะครับ
วัด วัดถ้ำผาแดง อันนี้ตรงนี้สามารถลอด
ใช่ครับมันจะทะลุนู่น
วะ
อาจารย์มันอันตรายมันชื้นอ่ะ
แต่เรา ดูโอ้ ไม่กล้ารอดไปหรอก
มันชื้นนะ
แค่นี้ ทางนี้รอดไปได้ไหม
ไม่ได้ครับ
อาจารย์จะรอดอีก
อันนั้นอันนั้นอะไรคะ
รอดมันรอดได้ ฮะ
อันนั้นอะไร
ไหน ไม่รู้ดิ
รอดตรงไหนอ่ะ
มันซืนมันจืน
นี่ ทำไม
มันอันตราย
ไป
มันไม่ได้มือเนี่ยแบบเป็นพวกแบบสัตว์เลื้อยคลานไง
ไม่มาแล้ว
เป็นตลอดบ่ ฮะ
สัตว์เลื้อยคลานไหม
เป็นตลอดบ่
ไขมันจืดนะ
รอดได้นี่มันไปไม่ไกลนี่นิดเดียว
ไปหนูไม่มีโทรศัพท์
ไม่ไปหรอก
แม่เดียวตรงมาให้สุดดิ อย่าบอกพูดนี่ โอ้ยลูกโอเคนะเดียวนิดเดียวเอง
นี่ครับ
เราเรารู้สึกว่างวะเนี่ย
บรรยากาศ วัดถ้ำผาแดง
ไม่ต้องอยู่
นี่ต้องลอด ลองมาลอดดูสักครั้งนะครับ ไกลวะ
ไม่ค่ะ
ปาดมองเห็นไหม
แค่นี้ใช่ไหม
ใช่เลย
โอ้ตะกี้ตะกี้ผมมีหนีไม่ได้เหมือนอันนี้มีหนีแล้วไม่ได้เหมือน
ฮะ ไหนทางออก
นี่ไง เป็นหรอ
โอ้โห สาธุ
เอาเนี่ย อุ้ยโอ้
อะไร
ไม่ยังแบบตก
กูตัวว่าแจนต่อเด้อ
ไม่
เอาคือสูงเลย
อาจารย์มันจะเหยียบขึ้นไปยังไง
เดี๋ยว
เอา
มา
มาแบบไหน
เอา มันเหยียบได้อยู่ไหม
เอาเดี๋ยวขึ้นไป
เหยียบได้ไง
สอนผู้สอน
แหงมือกับกูสิถึงจังไหน อาจารย์ชงเก่ง
เฮ้ย
สีหัวหายนะ
อุ้ยอาจารย์ได้แค่นี้
อุ้ย
ไม่กล้าไปแล้ว ทำไมเนี่ย
ถ้าตอบพิชิตให้
จะมาไม่เห็น
อาจารย์มาทำอะไร
กูเงือไหล ยังไง
หายใจไม่ออกนั่นนี่ ใช่ไหม
มามา
มีพวกแร่ธาตุแร่อะไรไหม
อุ๊ยแล้วหนูเสียมือไปจังไหน
เหล็กไหลเหล็กไหลครูมัง
ฮะ
เหล็กไหล
หาตัวแล้วนี่ก็ได้
เหล็กไหล
เอาแม่
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยว
อาจารย์มันต้องขึ้นยังไง
ค่อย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 ๆ เออเอาขานี่ไป ปึ๊บ
สิฮักวะนี่
ดึงขึ้นน้ำ
กูเกม
เนาะถือว่าอะไรนะ
ไม่ อาจารย์เกงหนูมันหัดไหมอาจารย์ผมมาสวย
มา ไป
อาจารย์ ครูเอาตีออกไหม
เอาหรอ ไม่ไม่เอาได้ดิ
นี่ไหม
นี่ครับทางทางขึ้น
นี่ รู้คนชูดอะ
เห็นแสงรำไร ก็ค่อยๆขึ้นไป
มาโทรศัพท์มา
ค่อยๆ
แม่มันไงครับ หาสักวัน
ออกจากถ้ำเรียบร้อยครับผม
โอ้ยหนูหอด
Amazing
สุดยอด
สุดยอด
เขาเรียกว่าถ้ำอะไรนะ
ผู้เกมเบิ่งหนูทับมันแตก
ถ้ำ ภูผาแดง
วัดถ้ำภูผาแดงนะครับ
ผู้เกม
ก็ลองมา นี่ครับ
หนูทับมันแตกหนูแตก
อยากตัด
ทางออก โอเค
ครับผม
อาจารย์มีผ้าเช็ดตัวไหม
Amazing
ที่บ้านนี้